หมู่บ้านชนเผ่าทิคูนาในลุ่มแม่น้ำอเมซอน ประเทศบราซิล มียาวิเศษด้วยภูมิปัญญาโบราณกาลจากผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหาร เป็นรากฐานของยาสมุนไพรอันทรงคุณค่า ที่เรารู้จักกันดีในชื่อ มะม่วงหิมพานต์ จากเคยคุ้นกันเพียงเมล็ด ผลิผล และทิ้งเนื้อโดยไม่เห็นค่า ซึ่งธรรมชาติได้รังสรรค์คุณค่าทั้งหมดไว้ตรงส่วนนั้น ส่วนที่รวบรวมสารอาหารที่ดีที่สุด เพื่อส่งต่อรหัสพันธุกรรมจากต้นแม่ ให้เจริญเติบโตต่อไปสู่ลูก เปรียบเสมือนความรักของแม่ที่มีต่อลูก เราจึงคัดสรรส่วนที่ดีที่สุดเพื่อส่งต่อสารอาหารจากธรรมชาติอันวิเศษ ทำการศึกษาวิจัยที่ลงลึกและรอบด้านที่สุดหนึ่งเดียวในโลก จนค้นพบว่าผลไม้ในตำนานได้รวมสารอาหารจากผืนแผ่นดินสู่เจเนอเรชันถัดไป ผ่านผลสีแดงและเหลืองฉ่ำ และเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีสารอาหารที่อัดแน่นที่สุดในโลก จึงกลายมาเป็นน้ำมะม่วงหิมพานต์เข้มข้นที่รวมไว้ด้วยคุณประโยชน์ดีต่อการดูแลสุขภาพ โดยงานวิจัยพบว่าช่วยเพิ่มสารสื่อประสาทโมโนอามีน ช่วยการผ่อนคลายของสมองได้ดี เสริมสร้างความจำขณะทำงาน และสมาธิดีขึ้น เพิ่มสมรรถนะการให้ความสนใจต่อสิ่งเร้า และกระบวนการทางพุทธิปัญญา ช่วยลดอาการหดเกร็ง และลดอาการบาดเจ็บ เพิ่มสมรรถภาพกล้ามเนื้อ เพิ่มใยกล้ามเนื้อ เพิ่มการเผาผลาญไขมันในกล้ามเนื้อ เสริมให้มีพลัง และทนทานเหมาะกับนักกีฬา และผู้ที่ร่างกายอ่อนล้าจากการทำงานหนัก นอกจากนี้น้ำผลมะม่วงหิมพานต์รวมไว้สารแอนตี้ออกซิเดนต์ต้านอนุมูลอิสระ และงานวิจัยพบว่า น้ำผลมะม่วงหิมพานต์ช่วยเพิ่มเอนไซม์ซูเปอร์ออกไซด์ดิสมิวเทส SOD ที่ทำหน้าที่ทำลายอนุมูลอิสระที่เกิดจากการเผาผลาญภายในเซลล์ ส่งผลดีต่อร่างกายอย่างที่สุด และเพื่อให้ได้รับคุณค่าแห่งมะม่วงหิมพานต์ 100% เราพัฒนาสูตรน้ำสกัดเข้มข้นเพื่อเก็บสารอาหารทั้งหมด ทุกๆคุณค่าสามารถดูดซึมสู่เซลล์ต่างๆภายในร่างกาย และนี่คือหนึ่งเดียวของงานวิจัยระดับโลกที่รวม2ตำนานจาก2ฝั่งโลก ดีต่อสมอง ส่งผลให้การเรียนรู้และความจำดีขึ้น ดีต่อกล้ามเนื้อ ส่งผลให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ดีต่อร่างกาย ช่วยต้านการอ่อนล้า และทำให้ร่างกายใช้พลังงานได้ดีขึ้น ดีต่อการเผาผลาญไขมันในกล้ามเนื้อ ดีต่อการเพิ่มสารสื่อประสาท ส่งผลต่ออารมณ์ ความสุข ทั้งหมดนี้พร้อมแล้วที่จะส่งต่อคุณค่าที่ดีที่สุดสู่คุณ น้ำผลมะม่วงหิมพานต์ Aiyara Cashewy Drink